คำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้าพี่น้อง หอยแครงฉ่ำๆ จ้ะ บ่ได้ฝานออกจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุกูสุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินส้มตำเผ็ดๆ จ้าพี่น้อง ใส่อีปูเด้อจ้าพี่น้อง ว้าย หนีบแอปเปิลซะละ อุ๊ย ไตออกหมดแล้วจ้าพี่น้อง มันไตออกหมดแล้วแม่เธอ มันไตออกหมดแล้วค่ะจ้าพี่น้อง กินปูดิบกันจ้า พี่ไตออกหมดแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> มาจ้าพี่น้องมากิน แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง กำลังไตออกไปแล้วค่ะนะ กินเลยจ้ะ ขอโทษขออภัยคนบ่กินปูนาดิบไปเด้อจ้ะ กินแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง กับตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้ะ คำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้าพี่น้อง หอยแครงฉ่ำๆ จ้ะ บ่ได้ฝานออกจ้ะพี่น้อง พี่น้องสนใจแคบหมูก็สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า แอปเปิลขายกล่องละ 100 บาท บวกค่าส่ง 50 บาททั่วประเทศเด้อจ้า น้ำหนัก 200 กรัมจ้าพี่น้อง ตูด <coughs> มันมาหมุนอยู่นี่จ้ะ อ้าย หนีบแอปเปิล เราต้อง แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง ตำใส่บักกอกเผ็ดๆ จ้ะ จ้ะพี่น้อง อร่อย สั่งเข้ามาได้เด้อจ้า อู้ หนีบเจ็บจ้ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ จังซี้ก็หนีบเจ็บแล้วจ้ะ หมาเห่าจ้ะ อ๋อ เจ้าของที่เอาไปเพิ่นก่อนก็ได้เด้อ สมัครจ้ะพี่น้อง ลืมฮอดขนมเส้นจ้ะ ฟ้าวละ หอยแครงแซ่บคักจ้ะพี่น้อง จะเสร็จแล้วแหละ อีก 2 นาทีนะ สิเอาลูกชิ้นไปส่งป้าจ้ะ เพิ่นสั่งลูกชิ้นแอปเปิ้ล 100 เอ้า แคบหมูไป อันนี้ขายกล่องละ 50 พี่บ้าเก็บลูกชิ้นหรอบ่ หืม บ่เก็บลูกชิ้นก่อน อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง โอเคนะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า <laughs> ดอกไม้หล่นพอดีจ้า คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า